ใครมาหว่านไว้ทุกคนตรงนี้ ตรงนี้เจ๊ไม่ได้หว่านนะตรงเนี้ย <laughs> เจ๊หว่านอีกที่หนึ่ง ไม่ได้หลุด เช็คทุกคนมันไม่ได้หมดนะเนี่ย มันไม่ได้ทั้งหมดเลย เห็นไหม สวย เหมือนติดดอกที่ มันไม่สวยไป ว้ายงาม สวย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  โอ้ทุกคนดู นู่นดู นั่นน่ะ เป็นสายเลย อึ๊บอุ้ย มันหลุดอย่างเงี้ย อุ้ยขอให้เป็นเห็ดนางรมเด้อพี่น้องเอ๋ย <laughs> ไม่น่าจะใช่หรอกมั้ง แต่ก็ หวังว่านะ อุ๊ยทุกคนมุด อุ๊ยมุดมุดลงไป ได้หมดไหมทุกคน อุ้ย ดู บาด โอ้สวย อุ้ยเดี๋ยว ไปยังไงต่อเนาะนี่ งดงามตามท้องเรื่องของเห็ดดำเลย หลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะถามว่า เห็ดอะไรไม่เคยเห็น ที่นี่เขาเรียกว่าเห็ดดำขาส้มนะคะ ภาษาสวีเดนก็จะชื่อว่า ทรัตคันตะเรลนะคะ ทรัตคันตะเรล ประกอบอาหารได้หลายอย่าง เอ้า เนี่ยดอกหลุดเลย ทุกคนมันจะเต็มตะกร้าแล้วอะ แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะ แต่มันดูเยอะเพราะว่า มัน เห็ดมันเป็นน้ำแข็งเนาะ มันแข็งแข็งตัวอยู่เลย อึบทุกคน เก็บยากมากเลยอะทุกคน สงสัยต้องทำใจอะ อืม หลุด โอ้ นี่เน่าแล้วนะคะนี่ เน่า เน่าก็อย่าเอาไป โอ้แถวนี้ก็สวยนะทุกคน แต่ว่ามันออกห่างๆกันอะ สวยอยู่ ออกห่างๆกันเลย ไหนอะเมื่อกี้เห็นกอไหนอะถึงเดินมา เห็นกอไหนเนาะ เดินมาแล้วหายอะ โอ้อยู่นี่อยู่นี่ เอาไม่สวย โอ้ เอา หัก หักเลย ดูนะทุกคน ดอกเดียวสวยสวย ดอกหนึ่งเสียไปแล้วเหลือดอกนี้ ดอกนี้ไม่สวย ไปดู อุ้ย อุ้ยร่วงร่วง มันลื่นเนาะ นั่นแหละทุกคน โอ้ นู่นเลยนะจ๊ะ ดึงแบบนี้ไม่ได้นะ เป็นน้ำแข็งมันดึงแบบนี้ไม่ได้เลยนะ ต้องค่อยๆดึง นั่นหลุดหมดเลยอะทุกคน ทั้งดอกทั้ง ต้นหลุดหมดเลย เห็นไหม ทุกคนดูป๊าดทำไมไม่เห็นเมื่อกี้ เอาหลุดมาเลยทุกคน ป๊าด เปราะบางมาก โอ้ แค่ยกกิ่งไม้แค่นั้นเอง หักหมดเลย งาม สวย โอ้ สวยมาก โอ้ พักกินน้ำสักนิดค่ะทุกคน เพิ่มพลัง เต็มตะกร้าเลยค่ะ เต็มตะกร้าแต่ว่า ไม่ได้กี่กิโลหรอกค่ะ เพราะว่ามัน เนาะมันเป็นเห็ดน้ำแข็งอะ ได้กี่กิโลไม่รู้อะไม่อยากเดา อยากเห็นเห็ดนางรมอ่ะทุกคน ไม่มีเห็ดนางรมให้ให้ ให้เก็บเลยแถวเนี้ย โอ้สดชื่น ไปแล้วค่ะทุกคน เข้าป่าก็อย่าลืมเอาน้ำเอาอะไรไปกินด้วยนะทุกคนเนาะ เจ๊ไม่ได้ใช้เป้นะคะทุกคน จะใช้แบบนี้ น้ำสองขวด มีทุกอย่างในกระเป๋าเล็ก แบบนี้ค่ะ แล้วใครจะเพิ่มขนาดเป็นกระเป๋าแบบใหญ่หน่อยก็ได้ แต่ผูกเอวอะค่ะ แล้วก็ หมุนไม้ไว้ข้างหลัง <laughs> เพราะว่าเป้นะมันเถอะทะ แต่ถ้าใครอยากจะเก็บเห็ดเยอะๆ แล้วก็เอาเห็ดใส่เป้ก็ดีนะ ก็โอเค มันก็จะทุ่นแรงไปอีกนะจ๊ะ ไปละทุกคนกลับบ้านกันดีกว่า ไปพักเท้าก่อนสักหน่อย ไปไปทำความสะอาดเห็ดที่บ้านจ้ะ คือมันไม่ละลายเลยทุกคน มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย <laughs> นี่แหละเนาะเขาเรียกว่าเห็ดน้ำแข็งทุกคนเลย แต่ว่าบอกเลยว่าเห็ดสวยมากๆเลยค่ะ เสียดายเนาะที่มันติดลบเฉยๆ ไม่งั้นเราจะได้เห็ดแบบตะกร้านี้สวยมากๆจ้า ไปละทุกคน ไป เราเดินทางกันดีกว่า ไป เออ เจอกันคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อ